สวัสดีจ้ะ วันนี้ก็เขาคุยแล้วพามาเฮ็ด แกงไตปลาเด้อแต่ว่าบ่ใส่ผักเด้ แกงพุงปลา เครื่องแกงทางใต้น่ะผู้ใดผู้ใดก็ฮู้เนาะว่าอืมตำแบบใด ใส่อิหยังแหน่มี กะปิข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียม แต่มีเป็นบางจังหวัดได้เขาใส่หอมเด้ ส่วนมากเขาสิบ่ใส่หอมหรอก กระเทียม ขมิ้น เดือดแล้ว เราจะใช้ ปลาซิวอาวด้วยจ้ะเห็ด ตอนนี้ก็เดือดพอแล้วเขาก็จะเอาใส่ลงไปเลยปลาซิวอาวนี่กิโลหนึ่งเลยจ้ะ แกงให้มันเสร็จสับเรียบร้อย ให้มันเผ็ดสุดๆบัดนี้ เขาก็สิ กินกับพวกผักสดนะจ๊ะ ถ้าเขากินเบื่อเสร็จแล้ว เอามาเฮ็ดน้ำพริก น้ำพริกไตปลา ผัดแล้วก็คั่วแห้งๆรับรอง แซ่บอีหลีจ้ะ แต่บอกได้ได้เด้อจ้ะแกงพุงปลา บ่ได้ใส่ผักเนาะซิมมึงแล้วโคตรเผ็ดเลย สิกินไหวบ่ ก็จะเอาไปตักกินก็แกมผักต้องหาผักสด เผ็ดพริกไทยดำ แต่ว่าแซ่บแซ่บจ้ะ โอ้เผ็ดอีหลี ซิมแบบบ่ทันปรุง เพิ่ม เกลือเข้าไปหน่อยนึงจ้ะ ประมาณนี้ก็พอ โอ้เผ็ดครับ แล้วก็ ผงชูรสเนาะจักหน่อยนึง ประมาณนี้เลยจ้ะ ก็เป็นว่าเป็นอันเสร็จสับเรียบร้อย เขาสิแกงแบบนี้ละเอาไว้กินกับผักสด เผ็ดอีหลี ถ้ามัน แห้งไป เขาสิเอามาปั่นปั่นแล้วเขาสิเอา เฮ็ดน้ำพริก น้ำพริกพุงปลา รับรองไม่ผิดหวัง ตอนนี้ใส่สีทะลุเนี่ยเผ็ดแห้งหมด อืม อร่อยจริงๆจ้า แต่ว่า เผ็ดจริงๆ น้ำแกงไตปลาจ้ะตอนแรกว่าสิบ่ใส่ผักดอกแกงไว้แต่เมื่อวานจ้ะ เขาจึงมาใส่สตอดองลงไปเลยจ้ะเขาก็ใส่แค่นี้แหละ เพราะว่าเขาตักปลาออกไปก่อนแล้ว บัดนี้พอสตอให้มันนิ่มเขาจะเอาปลาลงใส่อีกทีหลัง เขาก็ใส่ผักแค่นี้แหละจ้ะเพราะว่าเขาสิแกงไว้กินกับพวกผักสด มันในแห้งเผ็ดก็เมื่อวานจ้ะสงสัยเผ็ดก็พริกไทยดำ ก็ข่าตะไคร้ โอเคจ้ะคิดว่าสตอดองมันเปื่อยแล้วล่ะจ้ะเขาก็สิเอาปลาที่เขาตักเอาไว้ลง ส่วนผักสดนี่ก็ไปหาแก้มหากินได้ ตามอัธยาศัยไม่ตีแล้วจ้ะ เผ็ดหลายกินจนว่าเสียบท้อง โอเคจ้ะ ก็สิพ่อซ้ำนี่ล่ะต้มไปหลายปลามสิเปื่อย ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า